สาธิตกำลังใช้งานของ Rockfast 7 Pro Winch ถอดสายเคเบิลได้เร็วและง่ายดายเหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง
มีเกียร์ลมและเกียร์มือในตัวเดียวกันค่ะ มาดูวิธีต่อระบบลมกันค่ะ และทุกคนจะรักใน Winch Rockfast 7 Pro ตัวนี้ค่ะ ฟีเจอร์เพียบค่ะ เชิญค่ะ
อะไร เดี๋ยวมาดูเราฟรีเกียร์ตัวเนี้ยด้วยลม มันมีเพิ่มอะไรเข้ามาจากเกียร์ทำไมเป็นนึกฟรีได้มาใกล้ๆเห็นไหมทุกคนมันจะมีรูลมอยู่ตรงนี้ นะเราต่อปั๊มลมเข้ากับ air rocker ได้เลย ใช้พ่วงกับ air rocker เนี่ยใช้งานได้เลยครับ แต่ถ้าไม่ใช้เราเสียบท่อแล้วก็หนีนะอย่าอุดนะ ถ้าอุดแล้วมันล็อกไม่ดีครับเพราะลมมันคายทิ้งไม่ได้นะอ่ะเรามาดูระบบฟรีลมกัน อ้าวมาดูฟรีลมอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือตัวสั่งงานด้วยลม ตัวนี้สั่งลมสั่งปลดฟรีด้วยลมแต่ว่าไม่ได้ใช้ระบบไฟฟ้า ระบบตัวนี้มีแบบไฟฟ้ากับแบบลมอย่างเดียว คือต้องต่อท่อยาวๆหน่อย แต่ถ้าไฟฟ้าเราก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดเหมือน air rocker ใช้ solenoid ไฟฟ้าก็จบแล้วเนาะ เราดูฟรีอ่ะเดี๋ยวกล้องมาใกล้ๆ เดี๋ยวดูตรงนี้นะทุกคน ดูตรงนี้ด้วยนะ ดูพร้อมกันในตรงนี้ผมจะฟรีนะครับ ปุ๊บเห็นไหมทุกคนมันจะเด้งออกแล้ว แล้วมันก็ดึงเชือกแบบง่ายๆเลยครับ นู่นถ่ายเด็กด้วยเห็นไหมแบบไม่ต้องใช้แรงเลยอ่ะคนพิการก็ดึงได้ เวลาล็อกเราก็ดันไปที่ in เมื่อกี้เอานะ ปุ๊บลงมาแล้วเนี่ยกระตุกล็อกไวไปนิดนึง ดูทันไหมเอาใหม่นะฟรี ปุ๊บน่ะเด้งขึ้นมาแล้ว ดึงไปดึงไปดึงไปหน่อย ล็อกนะ ถ้ามันไม่ตรงมันจะไม่ลงไปนะ สังเกตดีๆนะครับ ลงไหมมันลงพอดีป่ะลองกระตุกดิ อย่างเงี้ย เป็นทีนี้ก็กดไปเถอะ จนกว่าระบบไฟจะมีปัญหา ก็เป็นอันว่าแค่นี้เองง่ายไหมครับ ที่สำคัญ ราคาไม่แพงครับ ไม่แพงจริงๆครับ เมื่อเทียบกับ Hi-Winch Fast 7แล้วไอ้ตัวนี้ถูกกว่าเยอะ แต่ถูกแล้วไม่ใช่ว่ามันใช้งานได้ไม่จริง ไม่ใช่นะครับ เราใช้งานจริงไปแล้ว ไปดูคลิปย้อนหลังครับ ว่ามันหนักมากๆ มันยังดึงขึ้นได้อย่างสบายๆเลยครับ ลืมบอกไป อันนี้เรา test ด้วยไฟ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ ถ้า 24 โวลต์ โอ้โห ทุกคนไมันต้องพูดถึง ทั้งเร็วทั้งแรง โคตรมันเลยครับ ชนะขาดทุกเส้นทางด้วย Rockfast 7แต่